อย่าทำอะไรผมนะพี่
มึงเดินชนกูอะแล้วมึงขอโทษมันหายเหรอวะ ล่อแม่งเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่เป็นไร
มันกระชากกระเป๋ากูไปตะกี้อะ
พี่ครับ เฮ้ยกินเหล้าอะไรเนี่ย
ได้พี่ชิน
เฮ้ย
โทษครับพี่ อย่าทำอะไรผมนะพี่
มึงเดินชนกูอะแล้วมึงขอโทษมันหายเหรอวะ
ขอโทษครับพี่อย่าทำอะไรผมนะพี่
ล่อแม่งเลยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรคนไม่มีทางสู้วะ
อยู่ดีมีคนมาเสือกว่ะ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจัดการพวกมึงหมดเลยน้องน้องหนีไปก่อนเดี๋ยวพี่จัดการไอ้พวกนี้เอง
เฮ้ยเดี๋ยว มึงให้มันไปได้ไงวะ
อ้าว
พวกกูยังไม่ให้ไปเลย
อ้าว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 งอนแล้วมึงงอนแล้วมึง
มึงสดเหรอ ฮะมึงสดเหรอ
สดไม่สดนะเดี๋ยวพวกมึงสองตัวเนี่ยได้ออกถ่ายทอดสดแน่เดี๋ยวกูเอามือถือถ่ายคลิปพวกมึงแล้วมึงโดนตำรวจจับแน่แน่
เออก็ดีพวกกูยังอยากดังอยู่ตอนเนี้ยมึงเอาให้ออกโหนกระแสแล้วนะเว้ยกูอยากเจอหนุ่มกรรชัยว่ะ
รอกูแป๊บเดี๋ยวมึงได้ออกแน่กูเอาโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึ่งนะเออ
เร็ว
เร็วดิวะ
ชิบหายละ
เร็วดิวะ
ๆเสียเวลากินเหล้าอ่ะ
โทรศัพท์กูหาย
มึงมีไหมมึงมีไหมโทรศัพท์อ่ะ ไม่มีครับแล้วนี่อะไรวะ
แล้วนี่อะไรวะ เฮ้ยเนี่ย โทรศัพท์กู มึงแล้วไปอยู่ที่มึงได้ไง
อยู่กับพวกบ้าได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิเว้ย โอ้ยไม่ทันแล้วสายแล้วสายแล้วโอ้ย
เฮ้ยพี่ชิน
ฮะ
ดูนั่นดิ
โหแม่งชั่วนี่หว่า
ขอโทษครับเป็นไรบ้างครับ ผมขอโทษด้วยพี่ผมไม่รู้จริงๆว่าไอ้โอ้ยไอ้หน้าตาอย่างนั้นมันมันจะเป็นคนอย่างนี้พี่เป็นคนดีจริงๆขอบคุณพี่อีกทีพี่ขอบคุณพี่
พี่จะบอกไว้นะ พวกพี่อ่ะมันทรงโจรแต่เวลาคนเราอ่ะ ดูมันต้องดูถึงข้างในเว้ยอย่ามองคนที่ภายนอก ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ขอบคุณพี่ขอบคุณจริงๆพี่ขอบคุณพี่ เดี๋ยวไว้มือหน้าผมเลี้ยงนะพี่ ขอบคุณพี่ โอ้แม่งคนดีจริงๆโอ้ยเกือบแล้วโทรศัพท์กู
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
พี่เป็นอะไรปะเนี่ย
อ๋อพี่โดนกระชากกระเป๋าครับ
ไอ้นั่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ๊ย
อะไรวะ
พี่ ช่วยผมจับโจรเลยดิพี่
เฮ้ยน้อง เรื่องของเองก็ไม่ใช่เจ็บตัวฟรีด้วย
โอ้ย
ทำไปทำไมวะ โอ้น่ารำคาญเนี่ยพวกเนี้ย
เอ้ย
เฮ้ยพี่เป็นไร
มันกระชากกระเป๋ากูไปตะกี้อะ
อุ้ย โดนอะไรบ้างนี่พี่
เฮียมึงต่อยกูทีนึง
อุ้ย
เฮียเจ็บชิบหาย
แล้วมันเอาอะไรของพี่ไปบ้างอะ
แล้วในกระเป๋าตะกี้แม่งมีเงินค่าเช่าบ้านของเราทั้งหมดเลยฮะ
อะไรนะ
กำลังจะไปฝากธนาคารโอ้ย
แล้วมันไปทางไหนพี่
วิ่งไปทางนู้นเนี่ยตะกี้โอ้ย
พี่ครับ กระเป๋าพี่
อุ้ย
ผมเอามาคืนครับพี่
ขอบคุณมากครับ
พี่ลองดูนะว่าข้างในอ่ะของครบหรือเปล่า
ครบครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรพี่ ผมอยากจะบอกพี่ไว้นะ คนเราอ่ะไม่ต้องรอให้เดือดร้อนหรอกถ้ามันช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปก่อน ที่วันนี้ผมช่วยพี่อ่ะผมก็ไม่ได้หวังอะไร แต่ผมหวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะ พี่คงจะช่วยเหลือคนอื่นเขาบ้างนะ